เจริญสุขเจริญธรรมมายังศรัทธาญาติโยมสาธุชนหญิงชายน้อยใหญ่ทั้งหลาย มื้อนี้เป็นวันศีลทางพระพุทธศาสนาสิบห้าค่ำเป็นวันปวารณา ซึ่งเป็นวันที่เราพระสงฆ์ได้จำพรรษาและได้ออกพรรษา ตอนนี้ก็ตามเนาะญาติโยมได้พากันมาไหว้พระสวดมนต์อยู่ที่พระธาตุอิงฮังทุกๆศีลน้อยศีลใหญ่ ถือว่าเป็นโชคลาภวาสนาในชีวิตที่มีครูบาอาจารย์แนะนำคำสอนแนะนำประโยชน์ให้ถือว่าได้ทำบุญทำกุศลสร้างประโยชน์ให้กับตนเองในในชาตินี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าสุขโขปุญญสะอุจโยการสะสมบุญนำความสุขมาให้ดังนั้นขอให้ทั้งหลายขอจงเป็นผู้ ดำรงตนอยู่ในศีลในธรรมด้วยความบ่ประมาทในจิตในใจในกายในวาจาของตน และเราก็จะพบความสุขแสงสว่างให้กับตนเองอย่างถูกต้องในศีลธรรมนั่นเอง
ยมังคะเรอปรา ชิตปัลลัง เกสีเสปทวิปุคาเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอังคาปันตุปโมทติสุนังขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทัง พมมังกาลิสุ สุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินัง เป็นที่เขา ตัวโส ขีอัตานังปริหารันโตสัพเพ วิปาติกา เวลาหาหาโมงสิบเก้านาที พอดีเศร้าหานาทีพอดี สมควรแก่เวลา อิมินาปุญญากรรม